ตอนนี้นะครับวันนี้ เรามาใส่ทรายอยู่ที่ ท่าทรายสมบูรณ์ธารานะครับ อยู่จังหวัดมุกดาหารนะครับนั่นครับข้างหน้าเราเป็นแม่น้ำโขง อยู่ฝั่งนู้นก็จะเป็นสปป.ลาวนะครับ นะครับ ไอ้รถตักใหม่ของ ท่าทรายนะครับ โอ้ สิบล้อเล็กใกล้แสงตะวันนะครับโดนดันตูดแล้วครับตอนนี้ ออกไปไม่ไหวนะครับโดนดันตูดไปแล้ว โอ้ดันตูดเลยครับนอน โอ้โห นี่นะครับโอ้โหสายเยอะมากนะครับ ของสมบูรณ์ธารา โอ้ของเราก็ อยู่เหมือนกันครับ ไปไม่ไหวเลยครับ <coughs> โอ้ ว่าแหละครับ <coughs> รถเล็กๆมันจะแพ้อย่างเดียวนะครับก็คือทรายถ้า ถ้ามันแห้งมากๆมันก็จะ อยู่เลยนะครับ โอ้ ยังไปไม่ไหวเลยนะครับคันนั้น ของเราเข้ามาเกียร์สองไม่ไปเลยครับ หยุดอยู่กับที่ครับ รอรถตักอย่างเดียวครับ ครับ แม่น้ำโขงสวยงามไหมครับ อยู่แล้ว <laughs> ตักตักทรายให้ก่อนครับ มันอยู่ อ๋อ โอ้ทรายกองใหญ่มากเลยครับมหึมาเลย ใหญ่มาก อ่าแล้วก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากช่องของลักษมน ชาแนล หน่อยนะครับ ฝาก กดติดตามฝากสับตะไคร้ ช่องลักโอช่องลักษมน ชาแนล หน่อยนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิป ใหม่ๆมาให้ ชมกันนะครับ ครับผม บ๊ายบาย